สำหรับคลิปนี้จะเป็นทริปเกี่ยวกับการหารายได้
ขอเอาใจ
นายหน้าอินฟลูเอนเซอร์หรือครีเอเตอร์ที่ขายสินค้าแนว
สกินแคร์
ความสวยความงาม
มัดรวม
หัวข้อในการทำคอนเทนต์เกี่ยวกับสินค้าสกินแคร์
สำหรับ
ใครที่ไม่ออกไม่มีไอเดีย
นึก
วันนี้เอามาทั้งหมด สามสิบ หัวข้อจุกๆกันไปเลยค่ะ แบ่งออกเป็น สิบ part เริ่มกันเลย หัวข้อเกี่ยวกับความรู้พื้นฐานและการดูแลผิว หนึ่ง สิบ สัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณใช้สกินแคร์ผิด พร้อมวิธีแก้ไขแบบตรงจุด สอง เรียงลำดับสกินแคร์ยังไงให้ผิวปัง มาดูขั้นตอนการใช้ที่ถูกต้อง สาม ผิวแพ้ง่ายระคายเคืองบ่อย มาดูวิธีเลือกสกินแคร์ให้เหมาะกับผิวแพ้ง่าย part ที่สอง สูตรและส่วนผสม สี่ รู้จักส่วนผสมมหัศจรรย์ของสกินแคร์ที่จะทำให้ผิวของคุณดีขึ้น ห้า เอ เอช เอ บี เอช เอ เลือกตัวไหนดี หก วิตามินซี ทาตอนไหนดีที่สุด part ที่สาม เกี่ยวกับการแก้ปัญหาผิว เจ็ด บอกลาสิว ห้า วิธี ดูแลผิวหน้าด้วยคนเป็นสิวง่าย แปด รอยดำจางหายผิวกระจ่างใสใน สี่ สัปดาห์ เก้า แก้ปัญหาผิวหมองคล้ำให้กลับมาผ่องสดใสอีกครั้ง part ที่สี่ คอนเทนต์ตามฤดูกาล สิบ รับมือผิวแห้งหนาวนี้ด้วยสกินแคร์แบบไหนดี สิบเอ็ด ฉ่ำๆรับหน้าร้อนสกินแคร์ที่ต้องมีติดบ้าน สิบสอง ดูแลผิวอย่างไรในหน้าฝนให้ผิวสวยใสไม่พัง part ที่ห้า คอนเทนต์เกี่ยวกับเทรนด์และนวัตกรรม สิบสาม เทรนด์สกินแคร์มาแรงปี สองพันยี่สิบห้า ที่สาวๆต้องรู้ สิบสี่ นวัตกรรมใหม่ในวงการสกินแคร์ที่จะเปลี่ยนการดูแลผิวของคุณ สิบห้า Clean Beauty คืออะไรทำไมต้องใส่ใจ part ที่หก ไลฟ์สไตล์ สิบหก สกินแคร์สำหรับสาวออฟฟิศดูแลง่ายแต่ผิวปัง สิบเจ็ด Morning Routine สำหรับคนเร่งรีบดูแลผิวให้ทันใน ห้า นาที สิบแปด Night Routine ฟื้นฟูระหว่างนอน ตื่นมาสวยแบบไม่ต้องพึ่งฟิลเตอร์ part ที่เจ็ด คอนเทนต์ความคุ้มค่า สิบเก้า รวมสกินแคร์งบน้อยแต่ผลลัพธ์เทียบเท่าแบรนด์หรู ยี่สิบ วิธีการเลือกซื้อสกินแคร์ให้คุ้มค่าไม่เสียเงินฟรี ยี่สิบเอ็ด ดี ไอ วาย มาร์กหน้าแบบธรรมชาติประหยัดงบแต่ผิวสวย ใน part ที่แปด คอนเทนต์สำหรับผิวเฉพาะ ยี่สิบสอง สกินแคร์หน้ามันรับมืออยู่หมัด ยี่สิบสาม แก้ปัญหาผิวผสมดูแลยังไงให้สมดุล ยี่สิบสี่ รวมสกินแคร์สำหรับผิวบอบบางใช้แล้วไม่แพ้แน่นอน part ที่เก้า คอนเทนต์เกี่ยวกับเคล็ดลับหรือ trick ยี่สิบห้า ห้า เคล็ดลับในการใช้สกินแคร์ให้เห็นผลไว ยี่สิบหก trick การเลือกครีมกันแดดให้เหมาะสมกับผิว ยี่สิบเจ็ด วิธีผสมสกินแคร์ให้เข้ากันเพิ่มประสิทธิภาพในการบำรุง part ที่สิบ คอนเทนต์เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์และผิวสวย ยี่สิบแปด อาหารเพื่อผิวสวย กินอะไรให้ผิวดีจากภายใน ยี่สิบเก้า ออกกำลังกายอย่างไรไม่ให้ผิวพัง สามสิบ นอนยังไงดี ผิวสวยขึ้นแค่ชั่วข้ามคืน รับรอง สามสิบ หัวข้อนี้ลองไปปรับใช้ดูนะคะ คลิปวิดีโอคลิปรีวิวสินค้าของคุณจะต้องปังแน่ๆ แต่ถ้าใครจดไม่ทันเซฟวิดีโอนี้ไว้เป็นรายการโปรดก่อนนะคะ หรือถ้าใครไปทำแล้วปังยังไง คอมเมนต์มาบอกกันด้วย